สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเฮ็ดกุ้งจ่อมกันครับพี่น้อง หรือว่ากุ้งส้มนี่ครับ กุ้งได้มาสดๆใหม่ๆมื้อเช้านี่ครับ เอามุ้งไปดักกุ้งดักปลามาครับ มันดีดด้องๆอยู่ครับนี่พี่น้อง ใหม่ๆเลย ตัวเป็นก็ยังมีครับเนี่ย เริ่มแรกก็คือล้างกุ้งให้สะอาดครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมใช้งานครับ มาลุยกันเลยครับ กุ้งจ่อมครับพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วลงไป ข้าวคั่วเขาบ่ต้องตำแหลกปานใดเด้อครับนี่ ให้มีเม็ดใหญ่ๆหลายๆอยู่จักหน่อย นะ คนให้เข้ากันครับพี่น้อง โอ้ ข้าวคั่วกะคั่วใหม่ๆครับ หอมๆครับเนี่ย หอมข้าวคั่วครับพี่น้อง คนให้เข้ากันดีเลยครับ โอ้ หอมครับ หอม หลังจากนั้นเราก็เอาใส่กระปุกครับ อ่ะ แม่บอกว่า คนคักๆครับ โดนๆ ให้มันเข้ากันดีครับ โดนๆ
ใส่ข้าวคั่วหอมกว่าข้าวสาร
ครับ แม่ว่าเราใส่ ถ้าเราใส่ข้าวคั่วนี่ มันสิหอมกว่าข้าวสารครับพี่น้อง นี่ มันหอมครับ จ่อมกุ้งส้มเฮาเนี่ย คนโดนๆครับ ให้มันเข้าเนื้อกันดีๆ คนไปเรื่อยๆครับ กุ้งจ่อมต้องพิถีพิถันจักหน่อยครับพี่น้อง คนกันเข้าคักๆ เอาละ เข้ากันดีแล้ว เฮากะตักใส่กระปุกครับพี่น้อง ตักใส่กระปุกไว้ เทเลยดีกว่าครับ นี่ ครับ หอมหวนครับ หอมมากเลย ข้าวคั่ว โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำปลาใส่ครับพี่น้อง เทน้ำปลาใส่เลยนี่ครับ ใส่ให้ท่วมเลยครับ ไป ใส่ให้ท่วมเลย เอาแค่พอท่วมนะครับพี่น้องครับ โอเคเรียบร้อยโอ้ย หมดขวดพอดีครับพี่น้อง <laughs> พอดีกันเลย เอาละบัดนี้ คนเข้ากันอีกจักรอบหนึ่ง พี่น้อง แตะแตะไว้ครับ คนแล้วก็แตะแตะแตะให้มัน ท่วมน้ำปลาไว้ครับ โอเค แล้วก็ปิดฝาไว้ครับ ปิดฝา เสร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วครับพี่น้อง กุ้งจ่อมนี่ครับสีสันสดใสเดี๋ยวเปิดฝาให้เบิ้งไหมครับนี่ นี่ครับนี่ สีงามๆครับพี่น้อง ข้าวคั่วก็ลอยฟองเลยเม็ดใหญ่ๆเม็ดน้อย แน่ปนกันแน่ครับ เฮาสิหมักไว้อีก2 อาทิตย์ครับ2 อาทิตย์เฮาก็จังสิมาแปลง กันโดยการใส่น้ำเข้ามาเนาะแม่ ใส่น้ำเข้ามาหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอาน้ำตาลใส่ไปน้ำครับใส่กระเทียมน้ำตาลเนี่ยใส่เข้าไปเพื่อเร่งเชื้อครับ เชื้อให้มันเกิดความเปรี้ยวเนาะพี่น้องเนาะ ปิดฝาไปก่อนครับอีก2 อาทิตย์ครับ อีก2 อาทิตย์จะมาแปลงเนาะพี่น้อง ครับยังไงก็ฝากเป็นแรงกำลังใจเนี่ยเด้อครับพี่น้องฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งครับ ขอบคุณหลายๆครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ